โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาใช้โทนี่ โครสร่าง standard ภายใน สอง เกมใน rank ถ้าหากว่าโทนี่ โครส ยิงใน สอง เกมนั้นได้จากลูก เดี๋ยวมาเปิดแพ็คหาโทนี่ โครสร่าง Player of the Week กัน มาลุ้นกันว่าจะได้หรือบ่ได้ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำทีมกันก่อนเนาะทุกคนเนาะทีมเขากลับมาในฟูเกือบมาดริด <laughs> เห็นแบ็กซ้ายกับผู้รักษาประตูวะ <laughs> ยังเป็นของบาซ่าอะไรเกือบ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 ตอนนี้มาดริดเขาเกือบฟูแหละเหลือตำแหน่งคันซีให้งามๆสวยงามกันน่าจะ เห็นปะเบื้องโทนี่ โครสที่เป็นร่าง standard ตอนนี้มีแพ็กโทนี่ โครสร่าง Player of the Week มานั่นแหละ คือประเด็นเฮาที่เฮาจะเฮ็ด challenge ในวันนี้ก็คือ ถ้าโทนี่ โครสยิงได้จากลูกเนาะเฮาจะไปเปิดแพ็กทีมเฮามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง kick counter เนาะทุกคนเนาะนะครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์ค อันเดร เตอร์สเตเกนเซนเตอร์คู่กันเป็นลูดิเกอร์คู่กับนาโชแล้วแบ็คขวาเป็นอ่าเดนิคาบาคาวแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซานโดบาลเดส่วนแดนกลางก็จะมีอ่าคามาวิงกาโทนี่ โครสจูสเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์ทำเกมทางด้านซ้าย และก็ปีกขวาเป็นอ่าบราฮิมดีอาร์กองหน้าให้เป็นตัวจบสกอร์อย่างโรดิโกเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยโอเคเกมแรกเขาเนาะเกมแรกขอแฮตทริกเลยได้บ่
現在
เหมือนมึงเหวออะ
先制して折り返します。では後半見ていきましょう。
โทนี่โครสยิงลูกนี้ โอ้ย สัตว์โอ้โหแม่งเหนียวนะวะเอา
ディフェンスこれを読んでいた。
โอ้โหให้พิษ
残り時間少ないですからね。冷静に対応して
โทนี่โครสลูกนี้
しっかり試合を終わらせない。
เอาเบอร์สอดโอ้
พอไอ้สัตว์
โอ้เข้าอีกโอ
しかしこれよくましたね。
้ โหจบเกมโอ้โห
ここで笛です。いち対ゼロ。
เอี่ยงว่าจะได้จากลูกกับวะโทนี่โครสของเขานี่
マドリー・チャマルティン、このゲーム無失点で勝利、接戦を制しました。
เกมแรกของเขาโอ้โหภารกิจ
結局前半のゴールが決勝点。
ล้มเหลวครับโอ้ จบจัดยิงยังไงกับพวกเข้าเว้ย
ベリンガム、今日のマンオブザマッチはやはりここでしょう。
มีโอกาสยิงเพอสอดแล้วยิงพวกเข้าอย่างเทื่อเลย โอเคเดี๋ยวเขาจะโยกตำแหน่งเดี๋ยวทุกคนโยกตำแหน่งโทนี่ โครสมาเล่น เอ เอ็ม เอฟ เบิ่งมาเบิ่งว่าสิยิงได้ปะเกมที่สองมันต้องได้ละวะไปแล้ว
さあブライム・ディアス。
นี่โค้ดไปโทนี่ โครสไปโทนี่
裏を狙う。
โครสพลิกลูกนี้อุ้ยบุผ่านลามด
さあ裏を狙っていきますが、これは合いません。
เอ้า ลูกนี้โทนี่ โครสยิงโอ้ยังวะ
ましたがシュートは枠を。
โอ้ยดวงบ่เข้าข้างนะจานโทนี่ โครสเฮาลูกนี้มันยังไงโทนี่ โครสจอจอโอ้เมง
これは合いません。
โคดจอจอยิงลูกนี้โอ้ยมาแล้วโอ้ยเปิดประตูแล้วเกมที่สองของเราหนึ่งลูกครับเอ้ยอะ <laughs> ปั้นจนได้ปั่นเจ้าดิโค้ดปั้นเจ้าดิ
ベリンガムからトニクロース。トニク
โทนี่ โครสยิงลูกนี้โอ้สองลูกครับผม
追加点が決まりました。
โคตรสวยลูกนี้
これで差はに
ไม่ได้แดกผมหรอก
ません。
บราฮิมดีอาร์ตไปแล้วลูกนี้บราฮิมดีอาร์ต
抜けてくるブライム・ディアス。
โอ้โหบราฮิมดีอาร์ตตัดลูกนี้โอ้ยโคตรที่ยังวะ
ディアスからトニクロー
ยิงก่อนโอ้โหจบเกม
ここで笛です。
ได้แต่สองลูกนะทุกคนโทนี่โคดเนาะเอ Man of the Match ของเขาเกมที่สองโอ้โหได้เปิดได้สองแพ็คเนาะ
対ゼロマドリー・サマ ルテ ィン勝利です。素晴らしいゲーム運びを見せてくれました。
หลังจากที่โทนี่โค้ด standard เขายิงไปสองเม็ดเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเปิดแพ็กกันสองบาท เพื่อหาโทนี่โค้ดของแท้กันนี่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 โทนี่โค้ดของแท้เลยจานนี่โค้ดอยากได้เลยมาเฮ็ดฟูมาลิดเขาจัดไปครับบอเสียเวลา กัดปีไปก่อนมา โทนี่โค้ดจงมาครับผม สีแบบนี้สีแบบนี้สีแบบนี้ สุดข่าวเนาะต้องเป็นลาลิก้า โอ้ บอมีดวงกันเลย มันไผ่แล้วบัดนี้ โอเค ก่อนจะซุ่ม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนทางในแพ็กมีอย่างแน่ ในแพ็กก็จะมาประมาณนี้เลยคนนะประมาณนี้เลยสามคนที่มีบูธก็จะเป็นโทนี่โค้ดตัวเด่นๆกับซอลอส และก็ปาวาวเนาะเบนจามินปาวาวกายนั่นก็จะมีพวกอ่าอัลฟองโซเดวี เดคิทาเล อันนี้ชื่อหมา เอียงก็ เทเลียมาติเทเลียเอออะไรกันมีอ่าเบิร์กฮุยโกเก้กาซานิก้าอะไรกับคนสุดท้ายเป็นเซอร์กี้ อัลติมิล่าและคนสุดท้ายที่เราได้เป็นแบ็กซ้ายก็เป็นอ่านั่นแหละโตกังโกมู เราจะได้เราต้องเอาโทนี่โค้ดกันก่อนนี่ลากโทนี่โค้ดมาโทนี่โค้ด standard ที่ยิงไปสองลูกสวยเราต้องมีดวงในครั้งนี้ จัดไปครับ จัดไปโทนี่โค้ด มา ลาซันสุดข่าวมีผู้มีผู้ ลาซันสุดข่าวของเราต้องมา ต้องเป็นลาลิก้า โอ้อิตาลีโอ้ ปะ โอ้เปิดสเปดไปวะ เบนจามินปาวาว เบอร์ยังกับเมื่อกี้นี่เบิ่งบ่ทัน ชื่อ เออแต่ก็ดีก็ดี ได้ฟูอินเตอร์ มาเทียสุดท้ายของเฮาเนาะ โทนี่โค้ดขอนำโซ่ใครเถอะ สองบาทสุดท้ายโทนี่โค้ดมาจัดไปครับ ผมโทนี่โค้ด โทนี่โค้ดเว้ยขอโทนี่โค้ดตัวเดียวเดี๋ยวอาจารย์โทนี่โค้ดตัวเดียวโอ้โหสีแดง
มึงเป็นส้นตีนอะไร
แตงเลย โกเก้ ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับในมือนี้นะอยากให้อย่างอยากให้เฮ็ดอย่างเกี่ยวกับเกมนี้กะคอมเมนต์บอกกันได้เนาะหรืออยากให้เฮ็ดคอนเทนต์แนวใดกะบอกกันได้นะก็หวังว่าทุกคนจะมักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ บุงงอดอกใส่ standard กันได้ตัวบุงงอดอกอะไรวะเบากันได้ไหม Player of the Week อย่างเนี่ยอู้เหลือเชื่อตัวนี้แหละ The best.